ไฟมันอันตรายเย็นลงไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป ใจเย็นไว้ก่อน ไฟมันอันตราย ให้อยู่ในให้อยู่ใน
ไปลูกเล่นก่อนลูกเอ้ย เขาจะออกไปข้างนอกกัน สวัสดีครับพวกเราแป้งฝุ่นครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ ด้านขวามือครับมือเบสครับน้องเสด็จ มือขบวน จุ๋ยคุยคุยปุ้ย มือแทงแปดครับ น้องแชมป์มิสู มือแซกโซโฟนครับ อาจารย์เกียรติไกร มือกลอง น้องซีขยี้ใจ คีย์บอร์ดครับ เผือกมงคลครับ โอ้โห เผือกแป้งฝุ่นครับ เปลี่ยนแล้ว มือกีตาร์เจ้าคุณแจ็คครับ อีดอกทองสองตัวนี้ อ๋อน้องดอกไม้สีทองสองคนนี้ ด้านขวามือครับ กีกี้อีมาเลอร์ครับ ด้านขวาครับคุณแม่ลูกสาม ไม่ต้องบอก วันนี้ไม่พกผัวพกลูกมาด้วย ไม่โดนก็โลก น้องแก้วไม่เข็ด ช่วยหน่อยก่อนเคยช้ำใจ ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าจะเสร็จ ก็ยัง ไม่โดนก็โลกไม่ช้า น้องไม่ทันไว้บ้าง อย่าไปลง กับเงินทอง พี่คนรักจริง ถ้าทิ้งทางต้องมันช้ำใจ ติดว่าพี่จนและเจ้าตัวนี้แล้วติดแล้วเป็นไงแล้วเอาลงเอาลงจนตกใจ เอา ฉัน มันสะใจ One two กลับมาซะเธอ มารักกับพี่นี่ต่อ พี่ยอมรับเด็กเข้าเวรรอ ลูกคนหัวพี่ ไม่มีพ่อและพี่จะขอ รักเอง ขอบคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะมอบให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพวกเราแป้งฝุ่นสวัสดีวัดสิงห์ปทุมธานีสวัสดีจ้า เอาไปคนละทิศคนละทาง ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านเจ้าคณะ นะครับ นะทางวัดสิงห์ด้วยนะครับ ทางทีมงานแป้งฝุ่น ขี้กันไม่ได้เลยครับ น้ำไม่ไหลครับ ผู้ใหญ่เป้อยู่ไหนช่วยด่วนนะครับ ติดต่อประปาให้ด้วยนะครับ ให้ผมไปนั่งในกุฏิแบบมืดๆ เขย่าไฮโลก็ไม่ได้ อนุโมทนาสาธุครับคืนนี้เป็นคืนรองสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้มีลิเกนะฮะ4 ปีแล้วที่ผม เคยมารอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเคยมาดูหรือเปล่าที่ผมมากับพี่เท่งเถิดเทิง จำได้หรือเปล่าไม่รู้4 ปีที่ผ่านมา กลับมาคราวนี้ผมมีเพลงเป็นของตัวเอง มีช่องเป็นของตัวเอง แล้วก็มีหลายๆคนจำผมได้ด้วย ขอบคุณสำหรับคนที่จำผมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องชาย เด็กตัวเล็กๆคนไหนก็ไม่รู้ ทักผมเรียกผม ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่แจ็คแป๊บโฮ โฮพ่อโฮ กูก็ทำเสียงประยุทธ์ให้ฟังมันก็อย่าบอกโฮโฮโฮอยู่ ไม่รู้จำไม่ได้ไอเด็กคนไหน ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงร้านปลาโป่งนะครับ ร้านปลาโป่งนะครับปลาเด้งปลาเด้งนะครับไม่แตกสักลูกโกงยิบหายอย่างนี้ เสียไป100ตุ๊กตาแม่งไม่ได้ทั้งตัว อร่อยมากครับหอยทอดกินกันหรือยังข้างใน ไม่มีหอยเลยครับ มีแต่แป้ง น่าจะเขียนหน้าร้านนะว่าแป้งทอดถั่วงอก ไม่น่าเขียนเลยหอยทอด เขาบอกว่าเป็นหอยซ่อนหา หาแม่งทั้งคืนยังไม่เจอสักตัว แล้วก็ทางเจ้าคณะก็บอกว่า เล่นตลกน้อยๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ครับสันดานผมเป็นคนตลก มีใครจำผมได้ไหมครับใครเคยดู YouTube ผมไหม ถ้าใครเคยดู โอ้โหคุณแม่นี่คุณแม่ ดูตั้งแต่4 ปีที่แล้วตั้งแต่ผมมากับพี่เท่งจนผมได้เล่นลิเกคู่กับพี่เท่งทำเสียงไอ้ เสียงใครนะ เห็นไหมแม่งจำได้ว่าเสียงประยุทธ์ ถามว่าผมชอบเขาไหม โดยส่วนตัวครับผมไม่ได้ชอบเขานะ แต่ผมเลี่ยงไม่ได้ ผมเคยทำเสียงทักษิณแล้วครับไม่เหมือนจริงๆ ผมก็เลยทำเสียงประยุทธ์ ทำยังไงก็ไม่เหมือนเสียงทักษิณ ด้านนอกครับ อันนี้จะยืนดูแบบฟรีแลนซ์อย่างนั้นเลยเหรอครับ เก้าอี้60 บาทเนี่ย อะโถย หวยซื้อเป็นพันไม่ เคยเสียดาย โอ้โห อนุโมทนาสาธุด้วยใครที่ซื้อเก้าอี้ สาธุ ขอให้บุญครั้งนี้นะครับ บริจาคเก้าอี้ไป60 บาท ขอให้กลับคืน60 บาทครับ อย่าใฝ่เยอะ ได้น้อยๆอ่ะดีมีใครเคยดู YouTube แป้งฝุ่นไหมฮะ เดี๋ยวผมแจกเสื้อให้ใครเคยดู เอาเสื้อ มา3 ตัวนี่เห็นไหมที่วงผมใส่อยู่ใครเคยดูไหนยกมือใครอยากได้เสื้อยกมือเลยครับโอ้เยอะจัดครับไปแจกแม่งเลยครับ แหม ต้องมีของแลกตลอดนะพวกแกเนี่ย เอาเด็กๆดีกว่าผมให้เด็กๆดีกว่า เด็ก